FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงเวลา 11 โมงเนาะกำลังจะเที่ยงเราได้อาบน้ำให้ตัวเล็กนะคะ น้องขุนทองนะคะ อาบน้ำล้างหน้าล้างตานะคะ พอดีเมื่อเช้าเรารีบออกไปแต่เช้านะคะ กลัวไม่ทันกฐินเนาะ
เฮ้ย
แต่น้องก็กิน <laughs> เพิ่งอาบน้ำเสร็จไปเล่นดินนะคะ
มาปะ
ป้าป้าพ่อบอกป้าป้าโอ้จะนอนหรือเปล่าควาญรักให้เขานอนเลย
เล่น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 
ให้เขาเล่นนั่นแหละเขาจะได้นอนควาญรักลูบหัวซิลูบหัวลูบหัว ไม่ยอมให้ลูบเลยค่ะ เอ๊ะ ถ้ามีกระมังเขาน่าจะเล่นน้ำนะควาญรักเล่นแบบนอนลงไปอย่างนี้ เขาจะได้ไม่เครียดด้วย เช็ดหน้าเช็ดตาออกให้นะคะ โอ้ยเดินไม่หยุดเลย <laughs> ตานั่นจะหลับแล้ว ตาเหมือนจะหลับแต่ไม่ยอมนอน
มามามา
<laughs> โอ้ สดชื่นไหมครับ ไม่เมื่อยเหรอคะตัวเล็กเดินวนไปวนมาอยู่แบบนี้ พี่เจมปูศาสตร์ค่ะ เล็กอาบน้ำแล้วนะคะ ดูค่ะ เนี่ย
มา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 
ไม่ร้องแล้วนะ ถ้าอยู่กับพ่อนะคะ
มา มาเร็ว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  มาพ่อจะขัดงาให้ลูก
ขัดงา
ขัดงาขัดงา
ขัดงาให้ลูกชาย โอ
มามามา
้ ไหนไหน
ขัดงาให้
ขัดงาน้อย ไม่ให้จับเลย
มานี่มานี่มานี่
พี่นิรดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นิดไม่ได้เจอกันนานเลย พี่นิดสบายดีนะคะ ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ น่ารักดีนะ ป่วนด้วยค่ะ ดูค่ะ โอ้ ควาญรักระวังลื่นนะคะ แหมดูทำหน้า
เช็ดงา เช็ดงาให้
สวัสดีความรักกับภรรยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มี สมาชิกใหม่นะคะ น้องขุนทองนะคะ เป็นน้องชายของพี่ขุนค่ะ ขัดได้ไหมนั่น
เขาเอางวงหนีบมือผม
โอ้เอางวงหนีบมือไว้ ระวังแต่เขาชนนะคะดีนะถ้าเขาไม่ค่อยชนเท่าไหร่นะ
ครับ
ปกติถ้าช้างอายุเท่านี้นี่โอ้ชนแล้วค่ะ พี่นุกสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วคุณพ่อเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดงาให้นะคะ แล้วใครจะอยู่เฝ้าตัวเล็กวันนี้ ชื่อขุนทองแอบดูอยู่จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้โหโห ดูค่ะ ร้องควารักร้องแล้วนะ ร้องหาเพื่อนครับ ผมอยากมีเพื่อนครับ ดู <laughs> ปวดหัวค่ะ เวียนหัวแล้ว เขาเดินไปเดินมาแบบนี้ค่ะ ถ้านั่งดูเขานี่เวียนหัวเลย อาบน้ำให้ก็เอาไม้กวาดมาปัดน้ำออกนะคะ
แห้ง
โอ้ยน้องจะเดินทำไมคะ วันที่12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ7 คืนแล้วนะคะ ที่ไม่ยอมนอนนะคะตัวเล็ก เด็กน้อยอือปกติใช่ไหมคะน้องต่ายอือปกติเนาะควาญรัก
ครับ
แต่ว่าไม่มีสีเขียวเลยนะ อือเขาอ่ะ
คือตอนนี้เราจะ
มี
ไปหาหญ้าครับผมเพราะว่า เ
เขากินไม่อิ่มนะแต่ว่าเขากินแต่กล้วยอย่างเดียว
ราขาดแคลนแต่หญ้าแหละครับเพราะว่าเราไม่มีหญ้าแบบอ่อนๆ
เดี๋ยวเราจะต้องไปหาหญ้าให้กับน้องค่ะ
มันต้องหญ้าอ่อนๆแบบเขาเอามาเราต้องไปหา
แล้วเราต้องไปหาที่ไหนคือวันนี้เราไปแห่กฐิน ที่บ้านท่าลาดแล้วพอดีเขามีเดอะแก๊งเนาะแม่แม่น่าจะรู้จักเดอะแก๊งเข้ามาแล้วเห็นเขาโยนหญ้าลงให้ไม่เหมือนหญ้าไม่ใช่หญ้าเนเปียเนาะควาญรัก
ไม่ครับ
เป็นหญ้า
หญ้าอ่อนหญ้ามัดครับ
อ่อนหญ้ามัดค่ะแล้วคิดว่าช้างเด็กน่าจะกินดีเพราะว่าเราหนาเอาหญ้าเนเปียให้น้องน้องก็ไม่กินนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกหญ้าอะไรเนาะ
หญ้ามันจำพวกหญ้าหวานนี่แหละครับ
เป็นพวกอ๋อเราต้องไปหาหญ้ามาแบบนั้นน่ะมาให้เขากินพี่เจนเขาเรียกหญ้ากับแก้ เหรอ
กับแก้นั้นเรารู้จักอยู่ครับ
แต่มันมีอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
มันมี
แล้วเขาไปหาที่ไหนล่ะ
แต่ก่อนเราเคยไปถอนไงเห็นไหมหญ้ากับแก้
ไม่ใช่ไอ้พวกหญ้าที่พวกช้างเด็กเขาเอามาน่ะเขาไป
ถอย ช้างเด็กเขากินเขาชอบกินของอ่อนๆครับเพราะว่า สุขภาพ ฟันเขายังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ พูดง่ายๆ
ไม่แล้วเขาไปซื้อมาใช่ไหมพวกหญ้าพวกนั้นน่ะเห็นเขามัดน่ะ
ซื้อมา แต่เราไม่รู้ว่าที่ซื้อเขาน่ะไปซื้อตรงไหน
เออ
เดี๋ยวผมโทรถามควานอ้วนอีกก่อนเพราะว่า
ควันอ้วนน่าจะรู้ใช่ไหม
คือเราคิดว่าจะเอามาตั้งนานแล้วล่ะครับ
ขาเป็นไร หืม
ขาลูกทำไมเป็น ฮะ
เออ
ขาทำไมบวมๆลูก
เจ็บอ่ะ แม่ก็บอกนางยากับแกนางแม่ม่วงไปหาแถวพัทยามีเยอะๆค่ะโอ้เราไม่ได้มีเวลาไปอะค่ะคุณแม่แต่ว่าทางตะกลางเขามีเขาต้องรู้ที่ว่าเขาซื้อตรงไหน
แถวบ้านเราก็ซื้อได้อยู่
ใช่ค่ะ มาแต่ยามใดคือบ่เอิญแม่แน่แม่ก้อมนะคะช้างเหนือเขากินอีหยังกันเนาะ
กินกล้วยด้วยหญ้าด้วยหญ้าอ่อนๆนะครับ
ก็สวัสดีจ้าน้องนิดอดีแม่ก้อมทักทายแม่นิดนะคะ พ่อน้องน่าจะยารู้ดีย่าอันนี้รีบถามเลยจ้าน้องจะได้รีบกิน
ใช่เราต้องคือการเลี้ยงช้างเล็กนี่มันยากครับ ยากเรื่องหญ้านี่นะครับยากต้องหาหญ้าแบบอ่อนๆแบบให้เขากินได้
ไปเอากล้วยมาอีกนะตอนให้เองไม่กินนะคะต้องป้อน
อ่ะลูกอ่ะ
เป็นอะไรกันนะเนาะ ขาน่ะ
น่าจะ บวม
เออไปโดนอะไรมา
ดิ้น ตอนมา
มาตั้งหลายวันแล้ว อืม ตัวเล็กหยุดเดินก่อนดีไหมคะ น้องอือก็ปกติแต่ว่าส่วนมากจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ เพราะว่าน้องกินแค่กล้วยนะคะหญ้าก็คือหญ้าเนเปียไม่กินเราต้องไปหาหญ้าที่ช้างเด็กเขากินกันหญ้าอ่อนนะคะ
งั้นไม่ได้นะ
พวกเขาต้องซื้อมาเพราะว่ามันเป็นมัดนะที่เขาเอาลงอ่ะ
ใช่มันเป็นมัด
เป็นมัดเป็นมัดเลย
ว่าช้างเด็กต้องกินนะ ไม่กินไม่ได้นะ
แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่กับแม่ด้วยนะไม่ได้กินนมกินอะไร
หญ้าเนี่ย ใช่ อย่าลูก พ่อจะเอามาลองนี่
โอ้ยหนูจะวิ่งทำไมคะ
เราต้องรีบไปเอานะ
ต้องรีบไปหาไง
จะโทรหาคนด้วย
โทรหาควานอ้วนว่าโทรศัพท์โทรหาควานอ้วนว่าควานอ้วนรู้ไหมเขาขายเป็นยังไง
ว่าทีมงานเราไม่ค่อยมีช้างเด็กด้วยไง
ใช่ อืม
ล้างแล้วนะครับ
กล้วยล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถามทางนั้นดู ทางไหนคะเดี๋ยวพี่เจนจะถามให้หรือเปล่าควานรัก <laughs> ใช่ไหมคะพี่เจน
อ๋อ พี่เจนถามมาเลยก็ได้ครับ
ให้พี่เจนถามเพราะพี่เจนอาจจะรู้เนาะ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ
แล้วมีถ้ามีเบอร์โทรมีอะไรเขาอะค่ะ
เดี๋ยวเอารถปิกอัพไปเลย ผมได้ยินข่าวว่าอยู่แถวแถวศรีสะเกษนี่แหละครับ
เอาปิกอัพไปซื้อ ศรีสะเกษเลยเหรอคะ
อุทุมพร
แม่เจนถามน้องอุ้มให้หน่อยจ้า เด็กอย่างนี้แหละต้องป้อนอาหารอยากให้เอาใจเขาว่าย่าหวาน ย่าใบข้าวโบแม่ก้อมถาม
อ่าใช่ใช่ หญ้าใบข้าว
ย่าใบข้าวเหรอ
ใช่
แม่ก้อมบอกย่าใบข้าวไหม พี่เจนบอกย่าหวาน
หญ้าใบข้าวหญ้าหวานเขามี
อ๋อ
หญ้าใบข้าวนี่แหละ
อ๋อขอบคุณแม่เจนค่ะไปหาพ่อเลินค่ะ
เขารู้
พ่อเลินมี
พอรู้เขารู้คือเราอยากรู้ที่ส่งเลยนะ
รู้ที่ส่งเลยนะคะคือถ้าไปนั้นคือเขาก็รับมาอีกทีนึงเหมือนกันเนาะ
คือเรา ครับเรา
คือเราอยากรู้ที่ส่งเนาะ
จะได้ไปเอาที่ส่งเลย เนาะแล้วก็แจก คือบางทีเราอาจจะมา ออนไลน์ด้วยเนาะ นะครับเผื่อ
เพราะว่า ย่า
ให้ช้างในทีมงานด้วยนะครับ
ไลฟ์ ออนไลน์ย่าให้น้องได้กินเพราะน้องต้องกินเหมือนกล้วยนี่แหละกล้วย
ครับกล้วยนี่ก็ต้องจะ
วันหนึ่งโอ้ย
โอ้จะเป็นหลายถุงครับ
หลายถุงค่ะโอ้ยแต่ว่าไม่ใช่เกือบ30หวีด้วยหรออันนี้คือแบบไม่ได้ป้อนตลอด
คือกินเยอะมาก เพราะว่า น้องไม่ค่อยกินหญ้าครับ
ก็น้องไม่ได้กินนมด้วยแล้วก็ไม่มีหญ้าคือกินแต่กล้วยอย่างเดียวค่ะ
กินกล้วยด้วยแล้วก็กินแบบหยวก
อืม
แล้วก็ผมก็ปอกอ้อยให้กินด้วยแต่คือพูดง่ายๆว่าเรา บางทีเราไปทำธุระเราก็ยังไม่มีเวลาปอกแบบนี้ไง
อืม แต่ถ้าเป็นหญ้าน่ะเขาจะกินแต่ว่าน่าจะอิ่มอิ่มดีเลยแหละหญ้าน่ะ
คือผม อิ่มกว่าครับ คือต้องหัดเขาไปเรื่อยๆตอนแรกๆเขาก็ไม่ค่อยกินหรอก ใหม่ๆเนาะ
อืม
นะครับ พอให้อยู่กับ
<laughs> อืมโอ้ย
โอ้ย มือปะ
ยกปากขึ้น
เอ้า
กล้วยหล่นออกจากปาก
มาลูกมา
<laughs> กินเลยลูกไม่มีไปหาซื้อมาไว้ลูกกล้วยขายหญ้าด้วยใช่แล้วค่ะ
จำเป็นต้องมีครับเพราะว่าช้างเด็ก ถ้าไม่กินไม่ได้
วันนี้อย่าลืมวิตามินแคลเซียมนะจ๊ะความรักไปเอายามาให้เขากินวิตามินกับแคลเซียม
ครับ
เพราะว่ายานั้นก็กินครบแล้ว
มาลูกมามากินตัว
เดี๋ยวตั้งไว้ไอ้น้ำตาลอยู่ไหนน้ำตาลปี๊บอ่ะ
น้ำตาลอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวไปเอาน้ำตาลปี๊บถ้างั้นตอนเช้ากินอันนี้ก่อนเนาะ กินวิตามินก่อนก็แล้วกันกินวิตามินซีก่อนเดี๋ยวแคลเซียมค่อยกินตอนเย็น
มาลูกมา
แต่ไปเอาน้ำตาลให้
ถ้ารู้ที่ส่งแล้วเราไปรับมาแบบ ไว้เผื่อเลย หรือเขามาส่งแบบนี้ผมว่าเขาต้องมีคนมาส่งนะน้องต่าย มาลูกมา มาเอาเลย มาคุณมา คุณทอง ไม่ยอมนอนเลย อยู่กับพี่พี่นอนน้องเดินอยู่ทั้งคืนเลยลูกนี่ มา มาลูกมา ไม่กินแล้วครับ ไม่กินแล้ว เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นมาให้กิน เดินทำไม วนไปแล้วก็วนมา ฮะ ใครบอก โทรแล้วบอก แล้วมีเบอร์โทรเขาไหม
เดี๋ยวคาดว่าเดี๋ยวจะมาหาอยู่แล้วจะไปเอาไม่จะพาไปพรุ่งนี้
ไปครับ
แต่ว่าวันนี้นะเราต้องเอาใบไปให้นี่ก่อน ให้เขา น้องความรักมาป้อนยาน้อง วันนี้ตัวเล็กกินวิตามินซีนะคะ วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม 5 เม็ด โอ้ยวางตรงไหนก็เปื้อนเนาะ5 เม็ด5 เม็ด ถุงก็เปื้อนถุงน้ำตาลอะไรก็เปื้อน
กินบ่นี่อ่ะ กินบ่ อ่ะ อ่ะ นายมานี่ลูก นี่แหละน้ำตาลนี่แหละเอาชิมชิมชิมมา ชิมก่อนลิ้มรสก่อน อ๋อ ติดมือเอา
อ่ะไหนยาเอาเมื่อกี้วางยาไว้ตรงไหนโอ้
เวลาเราจะป้อนเราต้องให้เขาลิ้มรสก่อนนะครับ
ลิ้มรสความหวานก่อน มากินยานะคะนี่ โอ้ยอย่าให้เขารู้เดี๋ยวเขาไม่กิน เช็ดกางเกงเลย โดนแดดหรือเปล่าทำไมไอ้เหลวจังเลย
ใส่
อาศัยเลยนะ
เหนียวจริงๆ
ใส่3ก่อนเนาะ ที่ทำหน่อยใช่ยาเม็ดใหญ่เลย เอาใส่รอบแรก 2ต่อไป3พันละคอ
อีก โอ้
เหนียว
มันไม่แข็งอ่ะตาย
เอาต้องเอาแช่ในถังน้ำแข็งไว้ เหนียวแล้วเวลาช้างกินเข้าไปก็ออกเด้เม็ดยาออก ห่อยาให้หมดเด้อ
อ้วนจะมานี่บ่
ใช่
จะมาตอนไหน
เดี๋ยวเขาว่าไลฟ์ผลไม้เสร็จก่อน
ผลไม้อะไร
ไม่รู้เขาไลฟ์อยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวเราต้องไปชุมพลด้วยนะคะ เราจะต้องไปเอาใบไปให้ปศุสัตว์นะคะ เพื่อย้ายตัวเล็กเข้าชุมพลนะคะ
แล้วใครจะมาดูช้างให้เรา
นั่นน่ะสิ เขาจะดูช้างให้กำลังถามให้อยู่จ้า พี่เจนขอบคุณมากค่ะ รอเขาตอบมาขอบคุณนะคะ พี่นุกส่งสติกเกอร์มา
มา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 
ตัวเล็กยังไม่นอนค่ะ
ลุกลุก
นี่ก็7 คืนแล้ว
ลุกลุก
อ้าปาก อ้าปาก
อาปะ
อ้าปาก อ้าปาก อ้ำโอ้ยโอ้ยทำไมแลบลิ้นออกมาแบบนั้น มันเหนียวไง โอ้ย กัดมือพ่อหรือเปล่านะ เอ๊ะ
หมดเลย
กินไหมนะ ควารัก ควารักดูเด้อ เขาจะเอามือจับปากอ่ะ กินไหม กินยัง เดี๋ยว ต้องใส่ตู้เย็นไว้เหลว โอ้ย กินแล้ว เอ๊ะ ทำไมเอามือไปจับปากไปดูเด้อ เหลืออีก2เด้อ ควารักอีก2
กินเร็วกินเร็ว
กินแล้ว เสร็จแล้วเอาไปใส่ไอ้ถังน้ำแข็งไว้พอดี บ้านเรายังไม่มีตู้เย็นนะคะ <laughs> มีแต่ถังน้ำแข็งของวัดยังไม่ได้เอาไปส่งนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ อันนี้ไว้ เก่งจังเลยครับ แล้วก็วิตามินซี แล้วก็วิตามินบี แล้วก็แคลเซียม เหนียวเหงือกครับ แม่นี่บอกอ้าวเหรอ
ตัวนี้แข็งอยู่ ใส่
แข็งอันนี้แข็ง
มา มา
ปั้นเลยปั้นเลย
เอามา มาเลยจ้า
เมื่อกี้3ต่อไป2
มา ใส่
อ้าว น้ำตาลต้องไปซื้อไว้อีกนะ เพราะว่ากินหลายอย่างเนาะ ตอนเย็นอีก10ไม่ใจด้วย แคลเซียม
รอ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 
มากินขนมค่ะ
เอาลุกก่อน
กินขนมค่ะ อ้ำอ้ำอ้ำ
โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บแห้ง
โอ้ยอร่อยจังเลยครับ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้
มีอีกไหมครับ
ยเจ็บเจ็บหวานดิหวาน โอ้ยหวานนี่หวาน หวานนี่หวาน
อร่อยเลยค่ะ เนี่ย ชอบมากค่ะ โอ้ยปวดหัวกับตัวเล็ก เก่งเก่งเก่ง เมื่อคืนคุยอะไรกันกับพี่ขุนจนเที่ยงคืนไม่ยอมหลับยอมนอน
อย่าลืมเอาตัวยูไปด้วยเด้อ
แล้วจะไปไหน โอเคค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตหยุดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้เดินทางนะคะ ไปที่อำเภอเพื่อไปย้ายน้องเข้านะคะ เอาไปให้ปศุสัตว์จริงๆมาถึงต้องเอาไปให้เลยนะคะ อันนี้ก็จนวันศุกร์แล้ว ให้ปศุสัตว์แล้วก็ให้เขาโอนน้องจากอำเภอแม่แตงเข้าสู่อำเภอชุมพลบุรีนะคะ เพราะว่าวันนี้ต้องไปแล้ว เดี๋ยวไม่ทันเนาะ เพราะว่าเผื่อตอนเย็นเหลืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวรอควานอ้วนมาเราก็จะคุยกันเรื่องหญ้าด้วยนะคะหญ้าของน้อง ผมสอนพี่ขุนอู้กำเมืองครับ <laughs> ชวนกันหนีเที่ยวแน่ๆนะคะ เดี๋ยวต้องให้คนมาเฝ้านะคะ ไม่มีใครมาเฝ้าให้เลย แต่เล็กเรานี่ง่วงนอนแล้วนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวรอเผื่อพี่เจนรอคำตอบจากพี่เจนด้วยเนาะว่าไปซื้อหญ้าเด็กนะคะ ซื้อมาจากไหน น้องจะได้กินอิ่มกว่านี้ อันนี้กินแต่กล้วยคือก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าน้องกินวันหนึ่งเยอะมากเลยนะคะ เป็นเกือบ30ก็ว่าได้นะคะ กล้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ